สวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นแต่มัน
สวยขึ้น
โอ้แต่ก็บ้าแล้วพี่ผมว่ารู้สึกว่าแบบมันมันห่วยลง
มืดเว้ยวุ๊บมันมืดเกิน
เฮ้ยทิกเตอร์ทิกเตอร์ทิกเตอร์
อะ
เฮ้ยทำไมภาพมันมืดลงวะ
มันมืดพี่
มันมันห่วยห่วย
เฮ้ยทิกเตอร์ไปประตูยาวประตูยาวทิกเตอร์อยู่ประตูยาวกำลังมาทางนี้
มันให้ชัดไงแต่ ปั่นเลยมันไปบันทึก ไปบันทึก ปั่นเลย
มีคนโลกนะมีคนโลกนะ
ดูมันเดินดิมาอย่ามาแล้วเนี่ยมาจริงอันนี้มาจริง
กูเล่นเองกูเล่นเองมา
น่าจะมา ได้
อยู่กูอยู่กูอยู่กูรอบวนรอบวนประตูสั้น
เฮีย
กูปัดชั้นสองกูจะใส่เครื่อง
เต้นมีไหม
เฮ้ยปัดชั้นสองกูหน่อยกูใส่เฟืองแล้วเพื่อน
ไม่มี เลยเพื่อน
กูรอบวนประตูสั้น
ไม่กูหาบูนอยู่ไง
หาคุณโอ้
กูชั้นสองได้นะกูบอกเลยแจ๋วอะ
ใช่ไหมรอบวนประตูสั้นไปแล้วหนึ่ง เล่นให้เล่นประตูสั้นได้มาเทพประตูสั้น
ไปวาย
เก็บมีดเก็บมีดอยู่ประตูสั้นอยู่กู
โอ้ยพี่นนท์ปั่นคนเดียวเสร็จได้ไงวะน่ะใส่เฟืองเหรอ
เฮ้ยมีการหน้าต่างมีการหน้าต่าง
โอ้ย เร็วเกิน
อยู่กูอยู่กูอยู่ประตูสั้นอยู่ประตูสั้น
ไอ้ไอ้ไอ้แทนเป็นคนเดิมแทนเป็นคนเดิม
เอ้ยมึงตึงจังวะไอ้บุ๊บ
ของจริงอยู่แล้ว
พี่บุ๊บพี่บุ๊บนี่ตัวแบกของน้องเลยนะรู้ปะ
อย่าไปโชว์มันเยอะเดี๋ยวมันก็ร่วง
โอ้ปลาแบบนี้ไอ้เหี้ย
กูอยู่กูมันใหญ่อยู่มันใหญ่
ยากบอกเลยยากมาก
มาเหมือนมาเหมือนเหมือนเติมเติมมีดเหมือนเติมมีดอะ
กลัวทิ้งว่ะ
ไล่กูอยู่ไล่กูอยู่ กูรถหลอดรถแล้วโจ้หลอด
ป่วยมันเอาวิ่งไวมาปะวะมันเดินปลาไวจัดเลย
ตีไม่โดนเนาะนี่ไงกูพับไม้ใส่
อ๋อ
อ่าคาเซมิดา อยู่บ้านเล็ก
เล็กเล็ก
เรียนปั่นมันเล็ก
เอาลากไปบ้านเล็กกูลากไปบ้านเล็กลงไปบ้านเล็กลงก่อนพี่มันจะเอาผมสุด
โอ้โห
เอาผมสุดเอาผมสุด
ประตูยาวครับกูก่อน
มึงไม่เล่นประตูยาวก่อนนะวุ๊บ
ประตูยาว
ไม่ไม่ไม่กูกูจะหาที่เนี่ยเปลืองไม้เหี้ยจะได้มีไม้เล่น
เออกูปั่นกูปั่นประตูยาวกูปั่นประตูยาว
เติมมีดเติมมีดเติมมีด
อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก กูหาที่ฉีกไกลๆด้วยเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวมาโดยนี่อุ้ยไอ้เหี้ย
มึงไม่ฉีกไปไว้
อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
อยู่ไหนกันที่เหลือ
ประตูยาว
ยาว
เงียบเลยนะ
ประตูยาวประตูยาว
อยู่บ้านเล็ก
มา
อยู่บ้านเล็ก
เจอคนที่ถูกใจแล้วเฮีย
คนเดียวที่ถูก
นี่ไงกลับไปเล่นบ้านประตูยาวจะไปเล่นประตูยาวใช่ไหมบ้านเล็กไปแล้ว
คนเดียวที่ มีคนเดียวมีคนเดียวที่ถูกใจแค่นั้น
คนใดที่ถูกเกียร์มักจะเป็นคนเดียวที่ถูกใจ ไล่กูสุดเลยเฮียแค้นเลยกู ไปแค้นเบนนู่นไอ้สัส
แค่นี้เลยกูกูไม่ได้ทำอะไรให้มันเลยสัตว์
กูว่ากูไม่ได้ปัด
บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็กก็สี่คน
ปั่นอยู่กับพี่นนท์เนี่ยแอดทึบ
กูอยู่กู
กูก็ต้องไปหาพวกมึงอีกใช่ไหม
<laughs> มึงจะมึงจะไม่มาก็ได้
กูเพิ่งเดินมาบ้านเล็กแล้วกูเดินเดินไปนู่นอีกเพราะกูเดินไปนู่นเครื่องประมาณแปดสิบเก้าสิบ กูรอบ้านเล็ก ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเบนเหมือนมันรู้แล้วว่ะ
ไม่มีกระสุน กูรู้อยู่แล้วแหละเหมือนเมื่อกี้ไอ้เหี้ยกูเดินไปหน้าหีเก้าสิบ กูรอบ้านเล็กอะ
รอบ้านเล็กเลยไม่ต้องมาแล้ว
รอบ้านเล็กอะ
กูไปแมททึบนะ
ผมรู้อยู่แล้วพี่นนท์
กูไปแมททึบ ไม้ไม่มีไอ้เหี้ยประตูยาว
เออ มาเลยมาเลยมาเลย
เย็ดเกมเล่นอยู่แถวๆนี้
ไอ้ไม่ใช่นี่ใครจะเล่นต่อเลยเหรอวะกูเล่นคนเดียวเลยนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันไม่ไล่มึงอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยมึง
เอาเลยเอาเลยไม่ไล่ไปเลย
มาดิกูต่อให้ มันเอามึงเอาเอากูอ่ะ
เอ้ยหลอกไฟหลอกใจ
โดนแล้วโว้ยโดนแล้วโว้ย
ไม่ไปกับเบนซ์ไปก่อน
เออกูล็อกไปทีนึง
เฮ้ยสวย ไม่ต้องล้มมึงเล่นสิเฮ้ยล้มทำไมเรา
ไม่ได้ล้มมันเอากูหรือเปล่าล่ะ
เอาไหมเอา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 
ไอ้เหี้ย รอเหี้ย
มันไม่มีนะเว้ยตรงนั้นอ่ะ
เรียบร้อยไงไอ้สัตว์
กูแจ้งไปแล้วกูแจ้งไปแล้วกูแจ้งไปแล้ว
แล้วแทนไม่ล้มเฉยเลย จะหลุดเลย
ไม่มีโมลิเนี่ยมันได้
ละเอียด
กูบอกว่าเลิกดูได้แล้วนะแทน stream ตีใหญ่อะ
มันจูบอยู่แล้วกูดูแล้วมันจูบแน่นอนเป้าแน่แล้วเป็นพิกเตอร์ด้วยกูบอกเลยละเอียดยิบ
มันลุมจิ้งมังกรมึงแน่บวกให้
ไม่ไม่มึงเสียจังหวะมึงเสียจังหวะมึงแค่เสียจังหวะ เข้าบันใหญ่มันเข้าบันใหญ่
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันวะกูจะไปปั่นหน่อยดิกูยังไม่แตะเครื่องเลย
เข้าบันใหญ่ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เดี๋ยวสว่างเครื่องเดียววุบ
อยู่บนชั้นสองให้กำลังลงไปนะ
ดึงได้ดึงได้กูเล่นต่อเองมาให้กูดึงอ่ะ
โดดลงมาโดดลงไปแล้วโดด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 มาแล้ว
อ้าว
เฮ้ยเหี้ย
ดึงนะกูดึงนะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ทันไม่ทันเดี๋ยวกูนี่ก่อนกูก่อนรอบนึง ขอคนนึงขอคนนึงมาหน่อยดิขอคนนึงดิ ไล่ผมไล่ผมไล่ผมยาวไล่ผมยาวประตูประตูสั้น ทิ้ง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 
เป็นไปเป็นไป
แป๊บนึงงานแกะบูนอยู่
ตึงตึงตึงกูตกเป็ดอ่ะ
เฮ้ย ฟัง ฟังดับข้างนึง ไม่ตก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 
ไอ้นนท์ล้มมันอ่ะ
ดึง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 แค่นั้นแหละ
ดึงแล้วดึงแล้ว รับให้ทีนึง
ร้องเป็นตู่เป็น
เท่าไหร่
รับให้ทีนึง ไอ้เหี้ยไม่มันไม่เอากูแทน
กูหาบูนกูหาบูนที่ไหนเลย
ไอ้เหี้ยแล้วโดนทุก เฮ้ยขอหิวหน่อยดิ
เฮ้ยพี่นนท์มาหาผมได้ดิซี่แถวผสมซี่แถวเดียวซี่แถวสว่างอ่ะ
เออกูมาแล้วกูมาแล้วแทนกูมา
เออทีนะทีนะทีนะ
ประตูยาวบ้านเล็กอ่ะประตูยาวกับบ้านเล็กอะไม่มี
แล้วกูมาแล้ว เอาแล้วมึงไปยืนอะไรอยู่แบบนั้นนะแทน ยืนในคนป่า จะทำไงแล้วเนี่ยแรกๆก็ไม่ได้วะ
อยู่ผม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 วิ่ง
เริ่มจะหงุดหงิดแล้วไอ้สัตว์
เอาแทน
อุ้มแล้วอุ้มแล้ว
ยังไงเอาแทนยังไง
แทนมึงพร้อมลงเสาปะเนี่ยแทน
เออดึงเลยดึงเลย
เดี๋ยว
ถ้าแล้วมันไล่กูแล้วกูติดนะทุกคนกูติดนะเดี๋ยวแทนตาย
มึง ติดเลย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 
มานี่ที่สัตว์ แล้วกูแหลกไงไอ้เหี้ยเออมันเป็นเหี้ยอะไรวะ
มันตามไหมน่ะมันตามไหมน่ะมันตามใครเนี่ย
หนึ่งกูซ่อนอยู่กูซ่อนอยู่
ไหนวะไอ้แทนอยู่ไหนวะกำลังหักไปกำลังไป
อุ้ยทีเดียวกูร่วง
กูบล็อกให้กูบล็อกให้บล็อกอยู่ไปเลยไปเลยไปเลยกูบล็อกอยู่
นอนไม่หลับบอกว่า นะ
เออไปเลยไปเลยไปเลยกูบล็อกให้อยู่
พูดด้วยไหมพูดด้วยแล้ว
ไปเลยไปเลยนะไปยาวๆเลย
กำแพงแตกมีไม้อยู่ครับเซฟแล้วก็วิ่งไปเลยก็ได้
แม่งแตกไอ้แทนชาไปแล้วเอ้ยมันหายแทนอยู่มันหายแทนอยู่
ประตูสั้นเก้าเก้าประตูเก้าเก้า
มันหายแทนอยู่รอบรอบวอด
ประตูทางเก้าเก้า
ไอ้แทนอยู่ไหนแทน
กูอยู่กูอยู่เล่นโดมกูเล่นโดม
ไปทำอะไรอ่ะ
จุกเด็ก
มามามาเดี๋ยวกูรอบล็อกต่อไปเลยไปเลยไปโดดดิโดดดิ
มันดักมันดัก
เธอก็พิมพ์บอกไหมพิมพ์บอกไว้
อ๋อดักโอเคโอเคสวยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วประตูไหนเก้าเก้า
เพราะเดี๋ยวเขาก็สั่ง
เอา
เบสประตู
ไลน์แมน
เลยเอาเลย
ไหนเก้าเก้าเบสประตูไหนเก้าเก้า
ประตูสั้นประตูสั้นประตูสั้นกำแพงแตก
เอาแล้วเธออ่ะ
โอเคโอเค
ไม้ไม่พัง
ไอแทนอยู่บนบ้านใหญ่ไอแทนอยู่บนบ้านใหญ่
ไงก็คือไป
มึงไม่ ไปเลยวิ่งเข้าไปเลยเออวิ่งเข้าไปเลยอยู่ตรงปูนเลยตรง
เออเข้าไปอยู่ตรงปูน
ไปดิกูบอกให้อยู่
ปูนเลย
ไปก่อนไปเออ
โอ้
ล็อกทางกันเนี่ยแทน
มันเนี่ยบล็อกแล้วเออแล้วไปไปไป
ไปแทนมาแทนมาเดี๋ยวกูอยู่ให้ มาหาที่เนียนเลยมาหาที่เนียน
ประตูกูสั้นสวยแล้ว
ไปมึงไปประตูเลยไปแทนอ่ะ ไปรอประตูเลย
มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้
ประตูยาวเก้าเก้าอย่างพี่
ไปประตูยาวไปประตูยาวไปประตูยาวมั้ง
ไปประตูใหญ่มีคนเปิดนะแทนจะมานะมึง
อยู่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 แม่ทึบมันอยู่แม่ทึบล่าสุดอยู่กูแม่ทึบนะไอ้เหี้ยกูแตกว่ะ
กูเปิดประตูยาวเปิดประตูยาวอยู่
เปิดประตูยาวมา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 
ประตูยาวเก้าเก้าประตูยาวเก้าเก้า
สวย
ไอแทนรอแทนรอออกเลยกูไปช่วยกูช่วยพวกมันเองมึงรอเนี่ยไม่ต้องไป
โชคดีพี่มันโชคดี
โอ้ย
แล้ว
ไอแทนต้องมาแล้วรอบเนี้ยมึงมาแทงให้กูรอบนึงมาแทงให้กูทีนึงแล้วกูดึง
อิว ดึงเลยมาดึงเลยไม่ต้องช้อน
แป๊บนึงแป๊บนึงเรากูด้วยเรากูด้วยเรา
มีดไม่มีแล้วมีดไม่มีแล้วมึงช้อนเลยช้อนเลยวูฟรอช้อนเลยเชื่อกูนิ่งๆไว้
ไอ้เชี่ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันดึงหลังกู
ไม่ดึงไม่ดึงไม่มีมีดแล้ว
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนกูวิ่งไป
เชื่อกูดินิ่งๆ
เนี่ยเนี่ยมาเลยแทน
อยู่
นิ่งๆมามันใหญ่มามันใหญ่
มาเลยหน้าหน้ามันใหญ่หน้ามันใหญ่
โอเคโอเคมามา
มาดู เอ้ย
มามัน
แล้วกูมาแล้วมา
เอ้ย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 อยู่กูอยู่กูอยู่กูมีดมีดมีมีดมีมีดมีดอยู่กูโว้ยเอ้ยกูจะเจ็บ
ไปเติมมีดกูก็บอกแล้วไปเติมมีดดึงเลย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  ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
ดึงดึงอัตติอัตติเบสอัตติ
โอ้ไม่ใช่โปโล
ไปไปแทนไปแทนไปแทนไป
ไม่ห่วงกูไม่ห่วงกูไม่ห่วงกูรอดแล้วรอดแล้วออกไปเลยออกไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยออกรอดกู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 รอด
โอ้ยมาดิไอ้สัตว์
เฮ้ยอย่าโดนมีดนะเว้ยแทนมันล้มแล้วมันอุ้มได้เลยนะมึง
ไม่โดนหรอกเพื่อนไม่โดนหรอก
ถ้าล้มแล้วอุ้มได้เลยนะมึงมันมันออกมันขานออกไม่ทันนะเว้ยเพราะมันต้องย่อลง
เจอปูนกูไปเป็นไง